ผู้ที่มีความสุขอย่างแท้จริง คือผู้ที่ค้นพบและลงมือช่วยเหลือผู้อื่น อัลเบิร์ต ชไวเซอร์ ครับผมนายเอกพร ศรีโพ วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีอาหาร ผมมีความยินดีและก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวนะครับที่ได้ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ที่ได้ให้โอกาสผมในการได้ศึกษาเล่าเรียนพร้อมทั้งกับให้ทุนการศึกษานะครับ ขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านนะครับที่ได้ทุ่มเทถ่ายทอดความรู้ให้ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมานะครับ และก็ที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ได้ช่วยเหลือกันมานะครับ ทั้งทางด้านการเรียนและก็การทำกิจกรรมนะครับสำหรับสิ่งที่อยากฝากไว้ให้กับน้องๆนะครับ ก็คือว่าการที่เรามีความรู้ความสามารถมากเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับว่าเราได้นำสิ่งเหล่านี้ไปช่วยเหลือผู้อื่นบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับน้องๆท่านใดนะครับที่สามารถรับผิดชอบการเรียนของตัวเองได้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือนะครับ ให้กับเพื่อนๆให้กับสังคมนะครับสำหรับผมเองนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นคนที่เรียนไม่เก่งนะครับ แต่ว่าที่มีอย่างทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าได้เริ่มต้นลงมือช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ